เมื่อกี้ FC มาทุกคน ไม่ได้นั่นเลยเมื่อกี้ FC จากบ้านม่วง เพิ่นเป็นข้าราชการ แต่ว่าไม่บอก <laughs> ไม่บอกว่าเป็นใครแต่ว่า
นั่ง
ก็เลยเอาไปรับ FC เข้ามา
ไพลิน
ไหน
เดี๋ยว
ไพลินบอก
นี่กำลังตรวจหวย
คืออะไร
เลขท้ายออกอะไร 2 ตัว
คืออะไรคืออะไร
สี่เอ๊ะ
แม่ได้ดูเมื่อกี้เพราะว่า FC มาพอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลขท้ายออกอะไรเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราต้องลบออกก่อนนี่เด็กหญิงไพลินทำกับเราไว้
นี่ทำอะไร ของป้าซื้อลอตเตอรี่อยู่
ของแอนมัน242ไง
ลอตเตอรี่2ตัวออกยัง2ตัว
แป๊บหนึ่ง
ร้อนหน้ามากเลยเมื่อกี้ คุยกับเพื่อนก็คุยฉันก็ไหลลิดๆเลย
สองตัวสองตัวออก48
48โอ้ย48
ออก48
ใช่
โอ้ยใส่สลากอ่ะซื้อเศษๆอ่ะ
โอ้ย ปวดโพแล้ว
ซื้อสี่ โอ้ยแอนซื้อ42หนู
ข้างบนดิค่ะ
อีกนิดเดียวเนี่ย
วันที่1เนี่ยค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง174629
174
629
629
174629โอ้บ่ได้เสียดเลย
อะไร 077327ไหนใกล้ไหมพี่ปุ๊
32
ไหนอ่ะ
ไหนถูกรางวัลที่ห้าหรือเปล่า
ฉันซื้อแต่797 77ซื้อทะเบียนรถตู้ซื้อ708กับ77
หึ
อ่ะตรวจหน่อย โอ้ยมัวแต่ไปคุยกับ FC ทุกคน แฮมนาแฮม
แฮมนาแฮม
นาแฮมเพราะว่าหันหน้าเขาตะเว้นเลย
FC มา FC บอกว่าอยากเห็นตัวจริงป้าแตนจะเอาไปโม้ลูกว่าจะเอาไปให้ลูกดู
แกบอกว่าฉันปลื้มอะไรรู้ไหม
ว่า
ฮะ
หุ้ยสวยกว่าในทีวีว่าสั่นวะ
คุณไม่ถูกรางวัล
ว้าย
หา
ฮะ
เพื่อนก็ว่าแกบอกว่าสวยกว่าในทีวีแกไปครับเพื่อนไปงานขาวดำมาแล้วก็เลยเพื่อนก็เลยไปบอกว่าอยู่ตรงนี้แหละ
นี่ของแอน
ขาวดำของท่านนั่นแหละ
ของเครื่องนี้เห็นไหม ลงมา
เมื่อกี้เรารับพระไปแล้วจะไม่โชคดีเลยเหรอ เอาไปทำบุญมา
เป็นยังไงเป็นยังไงแอนทำไมโยนอย่างนั้น
ไม่ ถูกรางวัล
ทำ
เรา
538 ทำไมไม่เห็นนะ
มันหมดเรี่ยวหมดแรงเลยเหรอ
ฮะ
หมดเรี่ยวหมดแรงเลยเหรอ
ขาเปีย เรียลอย
โอ้ย
เรียบร้อย
ถ้า2ตัวไม่ถูกก็จะไปหวังอะไรมากมายเลย เลขท้ายออก 48วะที
เรียบร้อย
1
ซื้อ
279
ทะเบียนรถตู้แล้วก็ซื้อไอ้ม้วนผ้าไง77กับทะเบียนรถตู้ 708
279 ปึ้ง
หนูก็ซื้อม้วนผ้า 77
ซื้อ 08เอาไว้
นึกว่าถูกรางวัลที่สาม
หนูก็ซื้อ77นั่นแหละ
ไม่ถูกสักรางวัลเลยบ่
สุดท้ายแล้วนะ
ฮะ
ไม่ถูกสักรางวัลเลย
5 5 8 4 0 8
โอ้ยเบิดคำชีเบา หอนแห้ง
เฮ้ยขึ้น เขียวมันขึ้นเขียวอ่ะ
ฮะ
มันเปลี่ยนสี
ยังแอน
คุณ
คุณ
ถูก
มันเปลี่ยนสีเมื่อกี้มันแดงแดง
ฮะ
คุณถูกเลขท้าย
มันเปลี่ยนสีหรือมันเปลี่ยนสียังไง
มันเปลี่ยนสี
มันเปลี่ยนสีเมื่อกี้มันแดงแดงแดงแล้ววันนี้มันเขียวอ่ะ
เปลี่ยนเป็นเขียว
มีเขียว
เขียว
ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
สามตัว
ไอ้
สองใบ
สองใบ
ยังเลขท้ายยัง
408
อ๋อ
โอ้
ทำไมมันไม่ออก708นี่
ย เอา
โอ๊ยฮะ
มันก็ถูก
ฮะ
708 มันก็ไม่ถูกเลย708มันออก408มันถูก
มันถูก
โอ้ย
เอา
เราก็ซื้อ 08เหมือน
40
แม่ของเรา
กัน เราก็ซื้อ
708มันซื้อหลายใบกว่า408ไงเพราะว่าซื้อทะเบียนรถตู้ แต่08แล้วเขาจะฟุกหรือเปล่าเนี่ยเราซื้อ0808มันก็เลย ไปเจอ 408
เราก็ซื้อ08อ่ะ
เดี๋ยวแอนจะดูก่อนนะเราจะดู
อุ้ยซื้อกับตาอ้วน ซื้อกับตาอ้วนมันที่ไปขายกาแฟไงตาอ้วนมาน่ะ
เหรอ
เออเพราะว่าเดี๋ยวเอา0808มา
อืม
ใช่ไหม
เออ
ทำไมมันไม่ออก
ของแอน ของแอน 20ของ
ฮะ
208
แอนอ่ะ208
ไอ้308ป้าซื้อ708แล้วป้าก็พอดีตาอ้วนมา
อุ๊ย
ที่ร้านกาแฟวันนั้นที่เราเขียนผ้าไง
อืม
ป้าก็บอกว่างั้นก็ป้าก็บอกว่าป้าซื้อแล้วก็เลยว่างั้นเอา08มาแล้วกัน เออเขาก็เลยเอามาให้เลือกตั้งหลายใบ
ของป้าถ่ายรูปกัน
แต่ป้าเลือกเอา408หรือเปล่า สงสัยจะใช่ไปนี่แหละที่เหลือพี่วัดเอาอ่ะ
นี่แหละ
ที่เหลือพี่วัดเอา
เหรอ
08น่ะแกเอาตั้งหลายใบนะ
แต่มันเราไม่จับ
แกของแกไม่มีบ้างเหรอพี่วัดน่ะ
เออไม่ใช่แกมันถูกบ้างเหรอ
ป้าเลือกเอาไว้เลือกไว้2ใบหรือเปล่าหรือใบเดียวนี่แหละป้าเลือกเอาไว้เอ้ยป้าเลือกเอาแค่คู่เดียว
แปลว่าซื้อด้วยกันเหรอ
เออวันนั้นน่ะที่ตาอ้วนมาแล้ว
เออเออเออจำได้อยู่
ป้าบอกว่าเอา 08ทีนี้ตาอ้วนมา08เยอะมากเลย
ได้อยู่
ทำไมไม่โฟ
ทีเนี้ย ป้าก็เลยเอาคู่เดียวเอาตรงเนี้ยแล้วที่เหลือพี่วัดก็เหมาหมดเลยพี่วัดอ่ะ
อืม
เฮ้ย พี่วัด
ไม่ได้บอกของเรา
ไม่มีเข้าไปเหรอ
ไม่ได้
ไหนมาดูสิ
ของเราไม่ได
สลาก
้
มันมี 08ตั้งหลายใบแล้วทีเนี้ยป้าก็บอกว่าป้าเอาแค่2ใบนี่แหละที่เหลือพี่วัดก็เลยเหมาไปเลย08น่ะ
กินแบ่ง
เมื่อวานเราไปทำบุญกันมาแล้ววันนี้ป้าก็เลยได้
ตะกี้เรายิ้มแยบแยบแยบอ่ะ
ฮะ
ตะกี้แกยิ้มแยบแยบออกไปอ่ะ
แกต้องมีสิเพราะว่าแก แต่แกซื้อ08แต่มี408หรือเปล่าแต่ป้าดึงมาแค่คู่นี้ ที่เหลือเอา08เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้มี08อะไรบ้างแต่แกเอาไปหมดเลยน่าจะ10กว่าใบนั่นแหละ
208แอนกินแห้วเลย
558 408 2ใบเท่าไหร่วะเนี่ย
นี่ของเรา ได้
8,000
761208ใช่
สามารถได้
ใช่
ใช่
8,000ไปขึ้นเงินเลยเรา
ไป
วันจันทร์
ขึ้น
หมูถ้าออก708นะบอกตรงๆเพราะว่าซื้อแค่2ตัวคือ77กับ408
ออก77ก็บอกตรงหนูนะ
เมื่อวานนี้น้ำมนต์บอกน้ำมนต์ออกมาจากพระธาตุพนมแล้วบอกว่าแม่เหมือนจะ69ว่างั้น เขาก็เลยซื้อกันลูกค่อยอยู่
หมานเธอได้มัน
อืม
เพอหน่อย
ฮึแก้ว
หมูแอน
นี่เมื่อเช้านะตื่นมาแล้วบอกว่า
ทำน้ำปกอะไรแอน
ทำหน้าปกทำหน้าปก
ครับของเรา
ถามว่าได้คิว เลือกตั้งวันไหนเอ้ยเลือกตั้งที่เท่าไหร่ ลงท้ายด้วย08
ทำบุญก็ได้เล็กน้อยไปดีกว่าไม่ได้เลยเอาจริง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แป๊บหนึ่ง หนึ่งสอง
คราวหลังถ้าซื้อมาต้องให้แอนตรวจให้
ถูกใช่ไหม
จะได้เฮ
จะได้เฮ
โอเค เมื่อวานก็ทะเบียนรถน่ะ
สาม
ไม่บอก
สามตัวก็สวยอยู่นะ
คือไม่ ได้ซื้ออันนี้นานมากเลยนะทุกทีจะแบบเป๋าตังอะไรประมาณนี้เข้าเป๋าตัง ทีนี้ตาอ้วนมาพอดีก็เลยได้ซื้อ
เดี๋ยวเราเห็นคลิปนี้เราชิมาคู่มือแหละ
สร้างว่า
สามตัวสามตัว
ตาอ้ วนบอกว่ามาแบบอกหักมา
สวย
เออเมื่อน่ะเรามาแบบอกหัก
บอกอกหักมาบอกเมียปะเมียปะเอาสันว่า
แมน
ไม่ใช่ปะเมียนะเมียปะ
แต่อ้วนอีกแล้วเหรอ
ค่อยยังแซวแกอยู่ว่า
ตาอ้วนนี่แล้ว
เฮ้ยไอทำอะไรผิดเมียถึงปะ ก็หงอยๆมาบอกไม่ได้ออกมาแบบหลายเดือนแล้ว
แม่เราก็ไปได้มาเราเดือนลุงอนุวัฒน์ถามว่าเจ้าไปใส่มาคอยไปหาเจ้าก็ว่าเจอ เราก็เพิ่งมานะ
แต่ ต้องไปดูพี่นวัดนะ
เราจะไป
เพราะว่า มันนั้นตะอ้วนดึงมา 08 เยอะมากแต่ค่อยบอกว่าค่อยเอาแค่2ใบเขาบอกวันนี้เขาก็เลยเอาดึงเอาตัวนี้มาค่อยจำได้ว่าค่อยถามแค่เลข08กับตาอ้วนแกดึงมาเยอะมากเลย
08 เยอะ
แต่ว่าพี่นวัด จะมี408เหมือนป้าหรือเปล่า ค่อยว่ากันอันนั้นนะ ป้าก็ดูถูกใบนะเนี่ยมีตั้ง
629สวยนะ
อ๋อมีตั้ง10กว่าใบอ่ะ
เลข62
เฮ้ยเมื่อกี้ออกเท่าไหร่นะ
7
972รอบที่ออก
ลดมาแต้มหนึ่งเนาะ
ๆ6 2ก็
629
จาก6จาก7เป็น6เอ้ยจากอะไรวะ
629อ่ะทำไม6กับ9ไม่อยู่ติดกัน
มันออก147เอ้ย 174 629
6 2
ป้าซื้อแบบดำดินน่ะ569
ทำไม46แอนมันไปออก48
เพราะว่าน้ำมนต์บอกแต่ออกมาประทานแม่เหมือน69
แม่นหยังใหญ่นี่
มา
เจ้ามาแต่ใส่ถึงหรือยัง
คลิปนี้ก็
เขากำลังดีใจกันอยู่ป้าถูกลอตเตอรี่
ถึงเวลาหรือยัง ฮะ ถึงหรือยังถึงหรือยังย่าชีมารีบลงเร็วรีบลงย่าชีมา
ป้าถูกลอตเตอรี่
ฮะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ยะ
อีหลี
เป็นปะเหรอ
ย่าป้าถูกลอตเตอรี่ย่าก็
เออเห็นหน้าตาตื่นเลยว่ะ
หมดละ <laughs> หมดละ
หมอลำได้
ปะเหรอ
3โตถ่าย2ใบหนึ่งประมาณรางวัลที่1
ยาที่ตกใจ
ขอไม่เจ้าขอไม่เลยเด้อ
เบิ่งเห็นบ่ได้ดี FC ว่าเห็นด้วยว่าฉันว่าแอนอรดี FC ว่าเห็นด้วย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้
โอเคนะ
เดี๋ยวแอนจะเฝ้า
ฮะ
แล้วบอกแอนแล้วดีบอก
เออ
ถูกเลขท้าย2ใบก็ดูแอดมินแอนไปก่อน
เบิ่งแอดมินแอนไปก่อน
แนมเมืองหนาลูกไปก่อน
อะไรจะพานับสต็อก
ถูกรางวัลไม่ถูกรางวัลทำไมไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แสดงว่าย่าตั้งชื่อพี่แอนจากแอนอรดีใช่ไหม
เออ
แอนเหมือนกันแอน family แอนแอด
เออ
ไม่ต้องถ่ายแล้วเอาไอแอนก็ได้ไม่ต้องถ่ายแล้ว
มินแอน
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
โอเค
ไอแอนตรวจเจอ